ได้อ่านตามไปได้ใกล้ควรคตามไปนะพระศาสดาบอกให้ทรงจำนะคล่องปากขึ้นใจและให้แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นในคำของพระองค์ <c oughs> ประโยชน์ของการจำธรรมะพระศาสดาได้ในทุกๆบทบัญชนะอย่างคล่องปากขึ้นใจและแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นพระศาสดาบอกว่า แม้จะมีสติหลงลืมทำการละก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาจะมีอยู่สี่กรณีนะกรณีที่หนึ่งก็คือเมื่อมีสติหลงลืมทำการละไปเกิดเป็นเทวดาแล้วในภพของเทวดาเธอนั้นจะระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เองนะแล้วจะสามารถบรรลุธรรมได้ในภพของเทวดาอย่างที่สองเนี่ยระลึกถึงบทแห่งธรรมไม่ได้นะแต่จะไปได้ยินภิกษุผู้มีฤทธิ์ซึ่งขึ้นไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริสัท แล้วจะได้บรรลุธรรมในกรณีที่สามไม่ได้ทั้งสองอย่างแต่ได้ยินภิกษุได้ยินพวกเทพบริษัทเนี่ยแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัทด้วยกันเองก็สามารถบรรลุธรรมได้อย่างที่4ี่เทพบริษัทผู้เกิดก่อนเตือนเทพบริษัทผู้เกิดหลังถึงธรรมะที่เคยได้ประพฤติปฏิบัติกันมาก็สามารถบรรลุธรรมได้นี่เป็น4กรณีของผู้ที่สามารถทรงจําคําพระสาสดาได้ ไม่ใช่ทรงจำคำที่แต่งขึ้นใหม่แต่ทรงจำคำศาสดาได้อย่างคล่องปากขึ้นใจและเอาไปแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นอันนี้จะตรัสอน,นิสงส์งไว้สี่ประการในหน้าแรกปกหน้าด้านในพร่องตรัสว่าสารีบุตรที่มักกล่าวกันว่าโสดาบันโสดาบันดังนี้เป็นอย่างไรเล่าสารีบุตรนี่ถามภาษาสารีบุตรว่าภาษาสารีบุตรเห็นว่ายังไงโสดาบันนี่ อันนี้ภาษารีบุตรตอบอยู่สารีบุตรตอบว่าท่านผู้ใดเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยอริยมรรคอริยมรรคมีองค์คง8ดนี้อยู่ผู้เช่นนั้นแหลข้าพระองค์เรียกว่าเป็นพระโสตบันผู้มีชื่ออย่างนี้อย่างนี้มีโคดอย่างนี้อย่างนี้พระเจา้าผู้เจ้าตอบว่าสารีบุตรถูกแล้วถูกแล้วผู้เจ้าทูลคำพูดภาษารีบุตรทุกคำกผู้ที่ประกอบพร้อมแล้วด้วยอริยมรรคมีองค์แดนี้อยู่ ถึงเราเองก็เรียกผู้เช่นนั้นว่าเป็นพระโสดาบันผู้มีชื่ออย่างนี้อย่างนี้มีโคดอย่างนี้อย่างนี้นะี่ชื่อว่าเป็นการรับรองคําพูดของสาวกนะการรับรองจะมีหลายลักษณะพูดทวนคําพูดหรือว่าบอกว่าที่เธอพูดมาแล้วนะ่ะใช้ได้นะหรือบอกเราก็เห็นอย่างนั้นเหมือนกันอย่างนี้นะก็จะมีหลายลักษณะ นี่ก็คือใครเนี่ยที่กำลังปฏิบัติซึ่งอริมมีองค์8อยู่นะพระองค์ก็เรียกผู้นั้นว่าเป็นโสดาบันตัวมรรคมีองค์8เนี่ยเรียกอย่างชื่อว่ากระแสนะคือผู้ตกกระแสผู้นำเอามรรคมีองค์8มาประพฤติปฏิบัติก็เ,เรียกว่าตกกระแสคือเด,เดินบนเส้นทางและมีความมั่นใจแล้วว่าหนทางปฏิบัติน,นี้เป็นไปเพื่อความ้นทุกข์นะ ตั้งแต่สัมมาทิฏฐินะเห็นอริยสัจคือเห็นการเกิดการดับสัมมาสังกป,ปนะทิ้งความพิดอกุศล3อย่างเมื่ออกุศล3อย่างเกิดขึ้นในใจการไปบาดเบียดเบียนเธอจะละจะทิ้งถ่ายถอนบรรเทาทําทให้สิ้นสุดไปทําให้ไม่มีเหลือซึ่งอกุศลมิตรตกเหล่านั้นออกจากใจไปให้ได้นะอย่างที่สเนี่ยสัมมาวาจา สี่อย่างไม่พูดโกโหก,กรรมหยาเพาเื่อเชิดสอดเสียดสมากรรมันตาอีกข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติปนิกามสามาชีวะเลี้ยงชีวิตด้วยการไม่เบียดเบียนสามาวายามะเพียรที่จะไม่ให้อกุศลน,นั้นเกิดขึ้นในใจอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วต้องรีบละรีบทิ้งไปนะอย่าให้ปล่อยแช่ยอยู่ในใจ รีบสลัดทิ้งไปทายถอนทําให้สิ้นสุดลงไปทําให้ไม่มีเหลือซึ่งอกุศลมิตกเหล่านั้นกุศลที่ยังไม่เกิดสร้างให้เกิดขึ้นเช่นใครไม่เคยรู้ลมหายใจมารู้ลมหายใจซะจิตที่ไม่เคยเอามาตั้งมั่นอยู่กับกายให้เอามาตั้งมั่นซะซึ่งพระศาสดาสอนภิกษุให้เอาจิตเนี่ยตั้งมั่นอยู่กับกายพระองค์เรียกกายนี้เป็นเสาเขื่อนเสาหลักของจิต กายยักตาสติสติการระลึกได้กลับมาที่กายนะให้เป็นผู้ขวนขวายน้อยนิ่งอยู่นะจิตสํารวมอินทรีย์สังวรสํารวมจิตอยู่กับกายเนะมื่อฝึกสํารวมจิตอยู่ก,กายสร้างกุศลนะให้เกิดขึ้นแล้วแล้วรักษากุศลนั้นไว้ให้จิตตั้งมั่นอยู่กับกายได้นานนาน,นะนี่สัมมาประธานสี่หรือสัมมาวายามะความเพียรสี่สถาน ซึ่งเป็นความเพียนที่ถูกต้องนะเราอ่านแล้วเอาไปไข้ควรแล้วปฏิบัติตามตรงๆนะตามมัด 8, แปแค่นี้มัดแปทุกข้อเนี่ยเดินตามตรงๆได้เลยนะไม่ไม่ต้องไปวิเคราะห์อ,อะไรลึกซึ้งมากเพราะว่าคำคำนี่ตรงๆนะสามารถทำตรงๆได้เลยการไม่พูดโกหกก็ไม่โกหกนะไม่พูดคำหยาบคำเพ้อเจ้อคำส่อเสียด เพอร์เจอร์หมายถึงอะไรเพอร์เจอร์หมายถึงพระศา,าสดาบอกเป็นคําพูดที่โปรยประโยชน์ทิ้งเสียเป็นวาจาไม่มีที่ตั้งไม่มีที่อ้างอิงไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่สมควรแก่เวลานี่คือคําพูดเพอร์เจอร์คำพูดส่อเสียดหมายถึงคําพูดยุยงให้เขาแตกกันนําความฝ่ายนี้มาบอกฝ่ายนี้นําความฝ่ายนี้มาบอกฝ่ายนี้เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยแตกเล้ากันวิบากอย่างเบาของผู้ทําตรงนี้จะเกิดการแตกเล้าจากมิตร มิตรที่เคยกบหากันจะแตกเล้ากัน <c oughs> <c oughs> ส่วนวิบากอย่านะักของสัมมาวาจาถ้าทําผิดเป็นปกติพระศาสดาบอกเป็นไ <c oughs> ปนเพื่อนรกกาเนิดเดชานหรือเปลียนวิสัยนี่สัมมาวายามะสัมมาสติสติปฐาน4การตั้งจิตนะระลึกไดนะ้ถึง4ที่คือกายเวทนาจิตและธรรม พระศาสดาบอกนี้เป็นที่เที่ยวของจิตเป็นที่ที่เธอควรเที่ยวไปในวิสัยของบิดาของตนเที่ยวไปคือสติปัฏฐานสีนะอย่าเที่ยวไปในวิสัยที่บิดาของตนเองไม่ได้เที่ยวไปมารผู้มีบาปจะทำอันตรายได้คือความตายจะทำอันตรายเธอได้พระองค์อุปมาไว้เยอะเช่นเรื่องลิงนะลิงติดตัง ผู้จ้าบอกมีฝูงลิงเนี่ยมันเที่ยวอยู่ในป่าหิมพานลิงตัวใดไม่เป็นชาติลิงโลเลไม่เป็นชาติลิงโง่มันเจอตังเหนียวมันก็เดินหลีกออกให้ตัวใดเป็นชาติลิงโลเลเป็นชาติลิงโง่มันก็งงๆ,ๆเอาจับดีไม่จับดีหนะ่าแตะเข้าไปปั๊บอุดติกเลยนะมันก็เอามืออีกข้างหนึ่งจะปลดตังออกปั๊บติดอีกนะโมโหเอาเท้าซ้ายถีบซะ ติดอีกนะเอาเท้าขวายันอีกทีติดอีกโมโหเอาปากกัดมับปากติดอีกไม่ต้องไปไหนเลยนะติดตั้งอยู่อย่างนั้นในพลานมาก็เอาชมวกแทงลิงแล้วหิ้วไปตามปรารถนานะนี่พระเจ้าบอกว่าตังเหนียวเนี่ยเปรียบเหมือนรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแต่ปั๊บติดเลยนะอบอกอย่าไปแตะมัน อย่าเอาจิตเที่ยวไปในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนะขันห้ามันมีอัศาถ้ามีรสอร่อยของมันแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีอาธินว่ามีโทษเวลาเรายังไม่เห็นโทษเราก็ไม่รู้สึกอะไรก็ยังเพลินพอใจอยู่แต่เมื่อเวลาใดโทษปรากฏขึ้นนะเราจะเกิดความเศร้าโศกเสียใจเกิดความทุกข์นีสัมมาสติ กายเวทนาจิตธรรมมีสติเลือกเลกระลึกถึงกายนะก็เช่นลมหายใจการเคลื่อนไหวรีบทของเรานะจิตในฐานการงานก็ได้รูนะ้อยู่กับงานที่ทำในปัจจุบันส่วนเวทนานุปัสนาสิปฐานพูุ้ทธเจ้าก็บอกว่าการทำในใจเป็นอย่างดีตอนลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นชื่อว่าเป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้พิสูจน์นั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำแค่เรารู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกและทําในใจเป็นอย่างดีต่อลมที่กําลังไหลเข้าไหลออกช,ชื่อว่าเรากําลังเห็นเวทนาในเวทนาคืออทุขมสุขนิ่งๆเฉยๆขณะที่ยมนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกยมไม่ได้สุบทุกอะไรโยมเฉยๆรับรู้ลมเข้าลมออกแค่นั้น ้าปิติเกิดโยมก็รู้สุขเกิดโยมก็รู้และพยายามระง,งับจิตตสังขารการการปรุงแต่งของจิตที่ออกไปสู่ปิติสู่สุขการขยับออกไปแล้วทำจิตตสังขารให้ลำง,งับสงบนะ <c oughs> ส่วนจิตตานุปัสสนาพระตราคก็บอกว่าเราไม่กล่าวอาณาปานสติเราไม่กล่าวอาณาปา,า,ไ,มา,า,ปาไม่กล่าวว่าการรู้ลมหายใจเนี่ย มีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้พิสุทธินั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชาและโทมนัสในโลกออกเสียได้เธอกำลังเพียรเผากิเลสแล้วเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะถูกต้องแล้วการรู้ลมหายใจเนี่ยมีไม่ได้แก่ผู้มีสติที่ลืมหลงแสดงว่าถ้าโยมรู้ลมอยู่ยอมเป็นผู้ไม่ขาดสติ เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะอยู่และกําลังทําความเพียนเผากิเลสด้วยนั้นอาณาปานาสติเพียงอย่างเดียวเห็นไหมเป็นได้สามสติปัฏฐานแล้ว <c oughs> ส่วนตัวที่สี่ถ้าเธอนั้นเห็นความไม่เที่ยงความจางคลายความดับไม่เหลือความสลัดคืน <c oughs> ยอมนั่งดูลมหายใจไปเนี่ย <c oughs> เดี๋ยวลมก็เปลี่ยนไปนะ <c oughs> เดี๋ยวจิตเปลี่ยนไปคิดเรื่องอดีตบ้าง ไปคิดปรุงแต่งไปบ้างไปรู้สุขทุกข์บ้างพอใจไม่พอใจกลับมารู้ลมแล้วก็เ,เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใครเห็นความเป็นอนิจจังเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาคนนั้นชื่อว่ากำลังเจริญธรรมานุปัสนาสติปฐานมีพระศาสดาสอนอย่างนี้นั้นถ้าเราเดินตามพระศาสดาสติปฐานสี่เราก็ตั้งจิตไว้อยู่กับลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกแค่นี้นะและ้วทีนี้อยู่ว่าจิตจะพลิกไปมุมไหนในสี่มุมนี้ ซึ่งไม่มีผิดในสี่มุมนี้คือที่เที่ยวไปของจิตยมจะอยู่มุมไหนก็ได้นะส่วนสัมมาสมาธิคือการเข้าฌานหนึ่งปฐมฌานปฐมคือหนึ่งการเข้าทุติยฌานฌานชาณะนะฌานการเพ่งทุติสองตติยฌานนะเข้าฌานที่สามจตุตฌานการเข้าฌานที่สี่ คุณสมบัติชา้นที่หนึ่งอกุศลดับ <c oughs> หรือนิวรห้าดับหรือกรรมสัญญาดับสล้นะเ <c oughs> สียงไม่เป็นเส้นหนามสนะีม่วาจาดับ5นี่เป็นเครื่องตรวจสอบปฐมฌานผรูเจ้ามีเครื่องตรวจสอบไว้เยอะเรื่องปฐมฌานเพราะเป็นสมาธิระดับขั้นต่ําที่สุดที่จะทําให้เราสามารถเข้ามรรคผลนิพพานได้ในปฐมฌาน นะอย่าลืมว่าผู้เจ้าไม่เคยพูดสมาธิแบบอื่นคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอปนาสมาธิผู้เจ้าไม่เคยตรัสลองสกแกนให้ดูเราสกแกนคำว่าคณิกาสมาธิไม่พบคำว่าคณิกาสมาธิ อุปจารสมาธิไม่มีอัปปนาสมาธิไม่มีไม่เคยตัดไว้เลยสักครั้งเดียวในชีวิตพระที่อธิบายคณิกาอุปจารัปนาก็ไม่ได้คิดเองจำใหม่เหมือนกันแต่จำข้อมูลที่ถูกแต่งขึ้นแต่งขึ้นมาพันกว่าปีอยู่ในคัมภีร์วิสุทธิมัตถูกแต่งขึ้น อันนี้ก็เลยต้องตรวจให้พวกเราดูแล้วก็นี่ตามเอาข้อมูลไปให้พวกเราถึงมือถือถึงแทบ็บเทบอะไรนี่วันนี้เอาอุปกรณ์มาให้ดูใครใช้ซนะัมซุงนะโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ได้นะอีอตดปิตก,กะกดปั๊บก็พระเตปิดกขึ้นต้องการอ่านต้องการค้นหานะเลือกปิดกไหน นะได้หมดเลิ่มไหนบาลีไทยมีครบนะต้องการอ่านกดปับ๊บข้อมูลก็จะขึ้นเราก็อ่านไปเรื่อยๆนะนะนะต้องการเทียบเคียงภาษาบาลีกดปับ๊บบาลีโผล่มาให้เลยรวนะดเร็วทันใจนะต้องการค้นหาสืบค้นอย่างที่อนโสามากทำก็ขี่เข้าไปปับป๊บปับป๊บปับ๊ใช่ไหม คือว่ากดน้ำแล้วก็เขียกวดน้ำมีไหมนะเอาทุกปิดกกดค้นหาสแกนให้ดูละอันนี้กำลังสแกนนะปับ๊บไม่มีนะนะถ้ามีปับ๊บจะขึ้นมาให้เจอกี่หน้ากี่ปพะสูตรนะนะนะก็จะออกมาหมดเนาะโมฆะบุรุษมีไหมคำว่าโมฆะบุรุษใช่ไหมกดค้นหะานะนะ กดตกลงนะสแกนแปบ๊บเจอแล้วนะกี่พัสูดุโยมก็เลื่อนไปดูนะนะต้องการดูพัสูตรายละเอียดข้างไหนก็กดปับ๊บพะสูตุก็ขึ้นมาเช็คบาลีไหมเช็คบารลีปั๊บบาลีขึ้นมาใครจะหลอกโยมได้เนี่ย <c oughs> นะอันนี้ a อนด o i d ทุกอันใช้ได้หมดนะ แล้วก็ที่เคยบอกว่า iPhone เสร็จแล้วมันทุกยี่ห้อเลยตามไล่ล่าใส่ข้อมูลในมือถือโยมหมดเลยกลัวไม่อ่านน,นี่อีเบฟิตกะจอมันเล็กหน่อยนะนี่ก็เหมือนกันนะแอนนี้รอสักพักหนึ่ง เพราะว่าช่วงนี้อาทิตย์สองอาทิตย์นี้เป็นร้อยเครื่องแรกที่อยู่ในขั้นทดลองนะ,ะทดลองแอปพลิเคชันแล้วก็ขอข้อมูลจากเครื่องที่ทดลองเข้ามาว่าต้องการลูกเล่นแบบไหนอะไรเพิ่มเติมอีกหลังจากได้ลูกเล่นครบแล้วนะตามที่ต้องการแล้วก็จะเอาไปเข้าในแอปพลิเคชันของ Apple ก็จะให้ทางเขาตรวจสอบแล้วก็เขาก็จะเอาลงในนี้นะ ทุกยี่ห้อเอสทีซงทีซีไอแพดไอพมีหมดนะเร่งนี้ต้องขยายกระเป๋าใหญ่ขึ้นคุณเจ้าจะตัดสมาธิเก้าระดับ ปฐมฌานทุติยฌานตัติยฌานจตุตฌานอากาสานัญจายตนะวิญญาณนัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วก็สัญญาเวทิตานิโรธตั้งชีวิตพูดแค่เก้าคำนี้เรื่องสมาธิแล้วก็บอกคุณสมบัติของแต่ละสมาธิแต่ละขั้นชัดเจนเปะทุกกรรมเวลานั่งสมาธิให้ช่วยเข้าไปอ่านในคำพระศาสดา แล้วสังเกตในสิ่งที่พู้เจ้าต้องการให้เข้าไปสังเกตเช่นเมื่อนั่งรู้ลมหายใจแล้วให้ช่วยสังเกตว่าอากุศลในใจดับไปหรือ,อยังถ้าดับไปแล้วก็ฟันธงได้เลยว่าเราได้ปตุมฌานแล้วง่ายๆแค่นี้ใช่ไหมถ้าวิตกวิจารณ์ดับไปก็ทุติยฌานจิตมีปิติมีความสุขดับปิติได้เรียกตติยฌานดับสุขได้เรียกจตุฌาน จตุตชานมีเครื่องวัดอีกอย่างหนึ่งมีสองอย่างสุบในสมาธิดับกับอีกอันหนึ่งคืออัตสาสะปัสสาสะดับนะก็คือลมที่ไหลเข้าไหลออกเนี่ยดับนะคือจิตจะค่อยๆปล่อยปล่อยท่าที่ห <c oughs> ย,ยาบๆยไปเรื่อยๆเ,เวลาเรานั่งสมาธิสงบไปสักพักจะรู้สึกว่าแขนขาไม่มีมันจะเริ่มปล่อยท่าดินที่หยาบลมก็ลมหายใจจะค่อยๆละเอียดขึ้น พอละเอียดไปเรื่อยๆพอถึงจตุตฌชานก็คือลหมหายใจไม่มีแต่ยังปล่อยรูปการหมายรูปในรูปท่าสีดินน้ำไฟลมยังไม่สนิทคล้ายๆแตะอยู่แผ่วๆเฉย,ยๆแต่พระศาสดาบ,บอกว่าจะขาดสนิทในอากาสานัญจายตนะการหมายรูปในรูปจะดับไปในอากาสานัญจายตนะเพราะนั้นชานที่4จึงยังมีขันทั้ง5้าเนี่ยทำงานอยู่ครบ พระศาสดาจึงบอกให้เธอนั้นตามเห็นการเกิดดับของขันทั้ง5ในฌานทั้ง4ก็จะเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานได้น